ก็นี่มาเปิดร้านเบียร์ร้านเบียร์ในปัตตานีนะคะ เป็นร้านเบียร์ที่แบบจะมีเบียร์เยอะมากอ่ะ ที่แต่ละวัน
เนี่ยได้เงินด้วยเราเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ แต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะเขาจะมีการเปลี่ยนชนิดเบียร์คือไม่ซ้ำอ่ะ
สอนน้อง
แล้วเขาเจ้าของร้านเขาก็บอกว่านะ เบียร์เขามีเป็นกี่ร้อยชนิดนะ เป็นพันชนิดนะ แต่เขาจะเลือกมาแค่400แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปให้ดูกองด้วยนี่น้องชายน้องชาย อันนี้จะกลายเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้คอยดูนะ
ไม่กินเนี่ย
แต่ว่าเบียร์วันนี้ที่กินนะอย่างนี้ของพี่สาวของพี่สาวก็จะเป็น
มันเอาเป็นพรีเซนเตอร์มันไม่เอาเป็นลูกค้า
นี่ของพี่สาวนะเขากินเป็นแบบ passion fruit อ่ะ อร่อย แก้วหนึ่งเท่าไหร่นะ200 200เอง แต่กินไม่หมด เพราะว่าแอลกอฮอล์เขา4%นะคะ เป็นเบียร์ที่มาจากประเทศไทย นะคะ ก็จะเป็นเบียร์หลากหลายชนิดมาก ๆ เลย ไม่เชื่อใช่ไหมว่าในปัตตานีเราอ่ะ จะมีร้านเบียร์แบบนี้ เป็นร้านของพี่สาวเองอะค่ะ อร่อยนะจะบอกให้ แต่วันนี้เราเลือกเป็นแบบ